สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคน มารับชมไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่หน้าบ้านกันนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสวนหย่อมที่ทำไว้เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก ก็ปลูกไว้ที่อยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีข้างบ้าน นะคะ ไม่มากนะคะ ปลูกไว้ ก็จะได้มีต้นไม้ที่เรา ไว้ดูตอนที่ไม่ได้ทำอะไรก็จะมาทำ สวนหย่อมเล็กๆไว้หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็ออกดอกแล้วนะคะ เราเวลาเราฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็นำมาฉีดพ่น ที่ไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะคะ ค่ะ เขาก็จะได้มีลำต้นที่แข็งแรง เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะฉีดน้ำหมัก เวลาเราฉีดใส่ ผักสวนครัวก็จะนำมาฉีดใส่ ไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เขาก็จะมี ลำต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ใบของเขานะคะ ทุกคนมารับชมด้วยกันนะคะ นี่ค่ะก็เป็น ไม้ดอกไม้ประดับที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ก่อนนี้จะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ปลูกก็หันมาปลูกผักสวนครัวซะส่วนมาก นี่ก็ เป็นลำต้นที่ มีอยู่แล้วก็เลยนำมาปลูก ชำไว้ที่หน้าบ้านเล็กๆนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะนำหินมาเรียงแบบนี้นะคะ ค่ะก็เอาอิฐบล็อกมาล้อมไว้ แล้วก็ผสมดินมาปลูก นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็ออกดอกให้เนี่ยนะคะ ให้ได้ดูนะคะทุกคน ก็เป็นดอก สาวเชียงใหม่นะคะที่ปลูกไว้ ต้นไม้ส่วนมากจะจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่า ปลูกไว้นานแล้วนะคะ ก็เลยจำไม่ค่อยได้ว่าแต่ละต้นเขามีชื่ออะไรบ้างนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นกลมๆนี้เขาก็เรียกต้นมะรุมนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ กวักมรกต นะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะที่ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะไม่ค่อยจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าปลูกนานมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เวลาไปซื้อเขาเขาก็บอกนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้จำนะคะว่า ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยชื่ออะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็ปลูก ไว้แบบนี้นะคะ เห็นใบเขาสวยก็เลยซื้อมาปลูกนานแล้วนะคะสำหรับต้นไม้ แต่ว่าเราก็ขยายพันธุ์ได้ด้วยการหักกิ่งของเขานะคะ มาชำนะคะ นี่ก็ไปเอามาจากบ้านน้านะคะ มาปลูกไว้ ออกดอกสีม่วงนะคะทุกคน ก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะคะ ค่ะ ต้นไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ เขาจะเป็นพุ่มนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะแต่งไว้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่แต่งเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปเป็นเถานะคะ ดอกของเขาก็จะเป็นยาวๆ ก้านยาวๆนะคะ เหมือนค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ประดับชนิดนี้ก็ต้นไม่ใหญ่มาก ก็มีเริ่มมีดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีสีเหลือง สีแดงนะคะทุกคน ค่ะ ก็พามารับชมด้วยกันนะคะวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ต่างประเทศ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ